ลิ ลิมาหา โอ้ย <laughs> น้ำลายไหล ลิเอ้ยโอ้ย เอ้ยโอ้ย เอ้ย ไม่ทำอะไรลูกไม่ทำอะไร วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย โอเค <laughs> ตะกร้า <laughs> นี่ดูกรามกรามขึ้นเอ้ย
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ